ส่วนเรื่องกรณีที่มีชาวต่างชาติมีลูกวัยประมาณ สี่ ห้า ขวบ
อนุบาลสาม
อนุบาลสามแล้วก็มีภรรยาคนไทยไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส และปรากฏมีคนไปโพสต์ภาพใน YouTube ว่าถูกรุมทำร้ายจากเจ้าหน้าที่ บี ที เอส จนมีเลือดออกด้วยนะครับ ก็ต่างฝ่ายต่างก็กล่าวหากันว่าฝ่ายหนึ่งเริ่มก่อนอีกฝ่ายหนึ่งใช้ถ้อยคำหยาบคายล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจเขาก็เรียกกล้องวงจรปิดไปดูทั้งหมด เขาก็บอกครับบอกว่าเห็นใจสองฝ่าย คือฝ่ายผู้ชายเนี่ย คือนายจอห์นบีฮันเป็นครูสอนภาษาชาวไอร์แลนด์เนี่ยเขามีลูก เรียนจบอนุบาลสามเขาก็มีเหมือนกับ พิธีแสดงความยินดีใช่ไหม
ค่ะเขาจะมีงานแสดงอืม
ให้ลูกโป่งตุ๊กตา ลูกก็รักมากจะเอาลูกโป่งไปทิ้งได้ไงพอขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส เจ้าหน้าที่บอกว่าอ้าวคุณเอาลูกโป่งขึ้นไม่ได้ คนเป็นพ่อก็บอกอ้าวอันนี้ลูกเขา ทิ้งไม่ได้เลยถ้าเอาทิ้งไปลูกเสียใจก็ทำหน้าที่ความเป็นพ่อคือต้องเก็บไว้จนไปถึงบ้านเพราะว่าถ้าทิ้งไปลูกจะเสียใจ ก็เก็บไว้ เจ้าหน้าที่รปภบอกขึ้นไม่ได้เพราะมันจะไปเบียดผู้โดยสารคนอื่นเกิดมันแตกหรือมันเป็นวัตถุไวไฟอันตรายมันจะเกิดความไม่ปลอดภัยในการโดยสารต่างคนต่างทำหน้าที่ตำรวจก็บอกเห็นใจแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม จากการทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ต้องไม่ไปทำร้ายคนอื่นไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายคนอื่น ฉะนั้นประเด็นนี้ก็จะต้องแยกกันถ้าไปทำร้ายเขา ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนี่นะครับเมื่อวานทาง พลตำรวจโทวินัยทองสองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงมาพูดเองเลยนะฮะ ก็บอกครับบอกว่าจะจะทำตามหน้าที่กฎเกิดอะไรก็ตามแต่มันไม่มีกฎไหนระบุว่าอนุญาตให้ทำร้ายร่างกายได้เพราะมันเป็นคดีอาญา ส่วนความผิดก็อยู่ที่บาดแผลของผู้ที่ได้รับผลกระทบว่ามันระดับไหนมันก็มีแบ่งเป็นหลายระดับนะครับตำรวจอธิบายบอกว่า อย่างระดับแรกเนี่ยมาตราสามร้อยเก้าสิบเอ็ดก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้ถึงอันตรายแก่กายมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งพัน หรือทั้งจำทั้งปรับระดับที่สองคือมาตราสองร้อยเก้าสิบห้าทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กาย มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และระดับที่สามมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ดทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายสาหัส ถึงขั้นตาบอดสูญเสียอวัยวะหรือพิการต้องรักษาตัวนานเกินยี่สิบวันนี่ถือว่าสาหัสนะฮะหมอเขาจะลงความเห็นก็มีโทษหนักเลยครับจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีฮะไปทำเขาหนักเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่ดุลพินิจ ของหมอลงความเห็นและ ตำรวจจะเอาดุลพินิจของหมอเนี่ยมาประกอบสำนวน ในการส่งฟ้อง ฉะนั้นตอนนี้คู่กรณีก็คือนายจอห์นบีฮันกับรปภ ในจุดที่เกิดเหตุก็บอกชื่อนายประสาน ถาวงกลางเป็นรปภสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ตำรวจเขาก็อธิบายนะครับบอกว่าคือพอไปดูวงจรปิดทั้งระบบเนี่ย ก็พบว่าไม่ได้มีนายประสานคนเดียวที่เข้าไป มีเรื่องกันมีคนอื่นเข้าไปด้วย ประเด็นที่ต้องดูต่อมาก็คือว่าไปลุมทำร้ายหรือเปล่าหรือเข้าไปห้ามปรามคือบางคนเข้าไปพยายามห้ามบางคนเหมือนกับเข้าไปล้อมอ่ะ ทั้งทั้งที่เวลาเข้าไปหลายคนเนี่ยคุณก็ห้ามได้นึกออกไหมฮะคุณเข้าไปห้ามได้ไปกันได้แต่คุณไม่ทำ มันก็เลยจะต้องดูว่าเกี่ยวพันกับแค่คนเดียวคือรปภคนเดียวหรือไปเกี่ยวกับคนอื่นด้วยไปผสมลงด้วยก็เป็นเป็นจำเลยไปนะฮะก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วก็อาจจะต้องไปเชิญคนที่โพสต์คลิปขึ้นเว็บ ว่าเป็นใครเชิญมาเป็นพยานให้ปากคำเนี่ยครับเมื่อวานทางคุณอนัทอภาภิรมย์กรรมการบริหารบริษัท บี ที เอส ก็บอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่สิบหกมีนาคม ตอนเย็นๆก็ ไม่นึกว่าเหตุการณ์มันจะเป็นขนาดนี้ทางบริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้รับรายงานสอบสอบข้อเท็จจริงเสร็จก็สั่งให้ย้ายรปภออก ออกเลยนะฮะออกจากพ้นจากระบบของ บี ที เอส เลย ส่วนพนักงานที่ได้ปล่อยปละละเลยซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ผู้โดยสารไม่พอใจและบันดาลโทสะและมีส่วนร่วมทำให้ผู้โดยสารบาดเจ็บบริษัทสั่งสอบสวนเพื่อลงโทษทางวินัยขั้นสูงสุดนะนี่เขาก็บอกอย่างนี้ นี่คือผู้บริหารบริษัทส่วน ครูสอนภาษาชาวไอร์แลนด์นายจอห์นบีฮันอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ย เมื่อวานมาพร้อมกับภรรยาก็นำหลักฐานที่เป็นลูกโป่งสี่ใบประกาศนียบัตรจบการศึกษาชั้นอนุบาลของลูกสาวเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีชมพูคาดขาวเสื้อกล้ามสีขาวที่เปื้อนเลือดหลักฐานจำนวนหนึ่งมายืนยันความบริสุทธิ์โดยทางภรรยาก็บอกขอยอมรับว่าวันที่เกิดเหตุมีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่ บี ที เอส จริงแต่ไม่ได้ลงมือทำร้ายใครก่อน ส่วนที่เห็นในคลิปวิดีโอทาง YouTube ระหว่างที่สามีลงมือลงไม้กับรปภเนี่ยเป็นภาพหลังจากที่สามีถูกตีด้วยเครื่องสแกนโลหะ ถูกตีและเลือดออก จึงเกิดความโมโหอยากให้สังคมเข้าใจฝ่ายตนโดยขณะนี้ตำรวจมีหลักฐานเป็นภาพวงจรปิดของสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พบกล้องจับภาพรปภหลายคนรุมทำร้ายร่างกายสามีเนี่ยครับก็บอกว่าอันนี้เข้าไปลุมอ่ะ แทนที่จะเข้าไปกันประมาณนี้เนี่ยครับภรรยาก็บอกภาพดังกล่าวไม่สามารถเปิดเผยได้ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนี้เพิ่งได้รับการติดต่อจากผู้บริหาร บี ที เอส บอกขอโทษและพร้อมเยียวยาสภาพจิตใจให้ครอบครัวโดยเฉพาะลูกสาว ที่เห็นเหตุการณ์คุณพ่อลุมทำร้ายทางฝ่ายของนายจรก็บอกว่าอย่ามองผมแค่แป๊บเดียว ดูวงจรปิดทั้งระบบจะเข้าใจว่าผมเป็นคนยังไงผมไม่ได้เป็นนักเลงหัวไม้อะไร แต่ผมทำเพื่อลูก แต่ผมถูกลุมประมาณนี้ทางฝั่งรปภก็บอกว่าทางฝ่ายฝรั่งเนี่ยพูดจาเหมือนกับหยาบคายด้วย
ค่ะ ไม่สุภาพ อืม
ไม่สุภาพมันก็เลยเหมือนกับยุกันไปยุกันมามีเสียงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ มีเสียงคุณจรนะคะ It's been like it's been a hard few days, and uh, just want to get it over with now. If we get the C C T V on television so everybody can see and make up their own mind, they'll see the whole thing and they can then decide what, what happened instead of seeing two minutes of video after I got hit. They, people have been judging me and my family, and I've been getting support from friends and stuff, but it does hurt that it hasn't been, a lot of people think that I'm some kind of a monster or something like that. But hopefully it'll all be resolved, okay?
Somebody tell that that, that you want like a you break a rules, you break a rule and you trying to go up to on the B T S and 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 people want to stop you.
I wasn't aware that that was a rule. I was not aware, okay? In hindsight, looking back, I should have made a different decision, but I didn't, okay?
Yeah. Uh-huh.
I don't think I deserved everything that I got,
Okay.
or even part of it.
Okay.
But I, I mean, looking back, I wasn't right, okay, about some things. But hindsight is brilliant, you know, looking back is great. We all, we're all brilliant at that.
ให้ดู
อืม
ซี ซี ที วี ทั้งหมดให้ดูวงจรปิดทั้งหมดอย่าไปดูเฉพาะคลิปที่โพสต์ลง
อืม อ่า
YouTube
ฉะนั้นก็จะรู้ว่าเขาเป็นใครยังไงเขาก็บอกเขาไม่รู้เรื่องกฎว่าเอาห้ามเข้าลูกโป่งเอาลูกโป่งเข้าไปอะไรประมาณนี้คือต่างคนต่างทำหน้าที่แต่ประเด็นที่ตำรวจพูดคำหนึ่งก็คือว่าทำหน้าที่ได้แต่ไม่ใช่เข้าไปต่อยเขาเข้าไปฟาดเขา
มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ใช่ ค่ะ นะคะ การลงไม้ลงมืออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
อืม อืม ครับ